ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมได้นำเรือไปพายในคลองแสนแสบ ประวัติของคลองแสนแสบและที่มาที่ไปและความสำคัญของคลองแสนแสบนั้น ผมได้อธิบายไว้ในการพายเรือคลองแสนแสบตอนที่สองไว้แล้ว ตอนนี้เป็นการพายเรือตอนที่หนึ่งนะครับ สำหรับคลองแสนแสบนั้นผมได้แบ่งการพายเรือทำเป็นคลิปนี้ออกเป็นสองตอนนะครับ ตอนที่หนึ่งก็คือตอนนี้นะครับ เป็นการพายเรือจากบริเวณทางด้านของทิศตะวันออก คือบริเวณทางด้านของแม่น้ำบางปะกง มาถึง เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร มีระยะทางประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ส่วนตอนที่สองนั้นเป็นการพายเรือจากเขตหนองจอกไปยังประตูน้ำบางชัน ซึ่งมีระยะทาง ยี่สิบห้า กิโลเมตร ตอนที่สองได้จัดทำคลิป ไว้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ สำหรับการพายเรือในตอนที่หนึ่งแสนแสบตอนที่หนึ่งนั้น พายจากทางด้านทิศตะวันออกมาทิศตะวันตกนั้นนะครับ ผมได้แบ่งการพายเรือซ้อนเข้าไปอีกนะครับ เป็นสองลักษณะ คือการพายเรือจากทางด้านของ ด้านแม่น้ำบางปะกงมาที่บริเวณคลองสิบเจ็ดนั้น เป็นการพายเรือจากทางทิศตะวันออกมาทิศตะวันตก และก็มีการพายเรือจากบริเวณเขตหนองจอกไปทางคลองสิบเจ็ด ก็เป็นการพายเรือจากทิศตะวัน ตกไปตะวันออกนะครับ แล้วก็รวมระยะทางแล้วก็ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร เหตุที่ผมต้องพายเรือที่นี้ก็เพราะว่า คลองแสนแสบนั้นเป็นคลองที่มีคลองมาบรรจบเนี่ยหลายคลองเหลือเกิน นะครับ หลายสิบคลองแต่ละด้านนั้นนะครับ อย่างช่วงบริเวณที่ผมพายเรืออยู่นี้นะครับ ระหว่างหนองจอกไปยัง จากหนองจอกเนี่ยไปยังทางด้านของ แม่น้ำบางปะกงนั้นก็จะมีคลอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เนี่ย สิบเจ็ด นะครับ เรียงกันเป็นคลองเข้ามาเลยครับ รับน้ำจากทางด้านทิศเหนือ ส่วนทางด้านทิศใต้นั้นก็จะมีคลองพระองค์เกล้าชัยยานุชิต แล้วก็มีคลองอื่นๆ คลองหัวตะเข้อีกหลายคลองนะครับ ที่รับน้ำออกไปทางด้านทิศใต้ และการที่น้ำมันไหลลงมาจากทิศเหนือมาทิศใต้นั้นมันไม่ได้ไหลตามธรรมชาติแต่มันเป็นการไหลโดยมนุษย์นั้นหรือคนหรือเจ้าหน้าที่เป็นผู้ปิดเปิดประตูน้ำเพราะทุกคลองมีประตูน้ำทุกคลอง นะครับและบางคลองก็มีมากกว่าสองประตูน้ำด้วยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นการไหลของน้ำในคลองแสนแสบในช่วงนี้จึงกลับไปกลับมานะครับการพายเรือโทษครับและการไหลของน้ำในคลองแสนแสบเนี่ยไม่ใช่ไหล ไม่ใช่ไหลอ่อยๆนะครับไหลแรงครับนะเพราะเป็นการระบายจากเขื่อนนะครับหรือประตูน้ำนะครับ เอาละครับการพายเรือคลองแสนแสบในตอนที่หนึ่งก็คือจากหนองจอกไปยังแม่น้ำบางปะกงนั้นผมได้แบ่งเป็นสองช่วงช่วงแรกก็คือ เป็นการพายเรือจากทางด้านของแม่น้ำบางปะกงนะครับเข้ามาถึงปากคลองสิบเจ็ด และช่วงที่สองก็พายจากบริเวณเขตหนองจอกไปยังปากคลองสิบเจ็ดนะครับ รวมกันแล้วก็ระยะทางประมาณยี่สิบสองกิโลเมตรนะครับ ซึ่งคลองแสนแสบนั้นเป็นคลองขุดนะครับโดยการขุดจากบริเวณ บริเวณวัดสะเกตนะครับไปทางแม่น้ำบางปะกง ไปบรรจบกับคลองเก่าก็คลองเก่านั้นก็คือคลองบางขนากนะครับบางขนากนั้นจะมีความยาวประมาณ แปดถึงเก้า กิโลเมตรนะครับ ผมได้เดินทางไปที่คลองแสนแสบและต่อเนื่องไปยังคลองบางขนากนะครับ โดยไปสำรวจที่บริเวณบริเวณวัดเกตสโมสรตำบลบางขนากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งปรากฏว่าบริเวณนั้นก็ค่อนข้างที่มีผักตบชวา เป็นจำนวนมากสอบถามประชาชนบอกว่าพายไปไม่ได้แล้วครับไปทางปากคลองค่อนข้างที่จะมีผักตบชวาเป็นจำนวนมาก ผมก็เลย ย้ายนะครับเคลื่อนย้ายจากวัดเกตสโมสรมาที่บริเวณวัดบางน้ำเปรี้ยว นะครับ วัดบางน้ำเปรี้ยวนั้นก็จะเป็น วัดที่อยู่บริเวณทางด้านฝั่งคลอง ทางด้านทิศใต้นะครับขอเรียนนะครับว่าคลองแสนแสบนั้นเป็นคลองในแนวทิศตะวันตกตะวันออก วัดบางน้ำเปรี้ยวอยู่ตรงบริเวณทางด้านทิศใต้นะครับ ก็บริเวณอยู่ใกล้ๆกับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับผมเริ่มจากเนี่ยครับสะพานข้ามคลองบางแสนแสบนะครับ ถ้าข้ามไปก็จะเป็นฝั่งสถานเป็นอำเภอนะครับเราเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปบริเวณวัดบางน้ำเปรี้ยวแล้วนำรถไปจอดบริเวณท่าน้ำจากนั้น ก็นำเรือลงนะครับแล้วก็ถ่ายภาพศาลาสวยๆไว้หนึ่งศาลาเป็นศาลาสีแดงนะครับ ที่ศาลาแม่บุญช่วยนะครับ จากนั้นเราก็เอาเรือลงพอเอาเรือลงไปปุ๊บนะครับเราก็ พายเรือครับ ไปทางทิศตะวันตะวันตกนะครับ ที่ผมเรียนนะครับว่าตรงข้ามวัดเป็นที่ว่าการอำเภอไปทางทิศตะวันตกสักเล็กน้อย ก็จะถึงสะพานรถยนต์ข้ามนะครับ เลยสะพานไปเล็กน้อยก็นิดเดียวครับก็จะถึงสถานีตำรวจภูธรบางน้ำเปรี้ยว แล้วพายเรือต่อไปก็มีห่านสองตัวอยู่ด้านซ้ายมียอมีกอไผ่มีเรือสีฟ้า มีการเลี้ยงปลาในกระชังสีฟ้ามีบ้านหลังสีแดงมีต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนสี่ห้าหลังเรียงเรียงกันไปบ้านนี้ก็เป็นบ้านเดี่ยวนะครับสีแดง มีเรือมาดนะครับมีเรือมาดที่อยู่บริเวณชายคลองจอดอยู่นะครับมีต้นไม้ยืนต้นตายอยู่หนึ่งต้นนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่หลายต้นเลยครับพอสมควรเลยครับเรียงเรียงกันไปมีบ้านเรือนประชาชนปลูกสร้างเป็นลักษณะของบ้านสองชั้น เรียงกันไปนะครับบางบ้านก็มียออยู่หน้าบ้าน บางบ้านก็มีการรื้อถอนไปแล้วแล้วเราก็มาถึงบริเวณ สะพานสะพานข้ามคลองนะครับสำหรับคนเดินและรถจักรยานยนต์เดินนะครับบริเวณนี้ก็เป็นวัดนะครับ ก็คือวัดหอคอยซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือเรา เราพายไปก็จะมีเสาไฟแรงสูงขึงข้ามคลอง ก็มีผักบุกผักบุ้งนะครับอยู่ทั้งสองฝั่งฟากเลยนะครับแล้วก็จะเป็นผักบุ้งแดงนะครับเป็นผักบุ้งแดงย้อยอ่า ทอดยอด ออกมายาวเลยนะครับผักบุ้งแดงแล้วก็มีต้นไม้ยืนต้นตายอยู่หนึ่งต้นมีซากของรังนกกระจาบห้อยอยู่ที่ต้นไม้ หลายรังนะครับ บ้านเรือนประชาชนก็ปลูกสร้างมานานแล้วมีเสาไฟฟ้ามีลำโพงอยู่ข้างบนเป็นเสียงตามสายมีต้นไม้ ต้นจามจุรีขนาดใหญ่สองสามต้นเรียงกันไปเรื่อยๆและตรงจุดนี้ มีค้างคาวแม่ไก่ครับจำนวนนับร้อยตัวนะครับเกาะอยู่ที่บริเวณต้นไม้ ผมพายเรือไปเขาก็ตกใจนิดหน่อยนะครับบางตัวก็บินออกมาบางตัวก็กระพือปีกนะครับตัวใหญ่มากเลยนะครับ เกาะอยู่สองสามต้นนะครับ พอสมควรนะครับเยอะมากเลยนะครับหลายร้อยตัวเลยนะครับ ค้างคาวแม่ไก่นั่นก็เป็นเครื่องบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นะครับมีอาหารให้เขากินนะครับ เป็นเพื่อผลไม้พวกนี้กินผลไม้นะครับเยอะจำนวนหลายตัวนะครับห้อยหัวอยู่นะครับพวกนี้ไม่ได้อยู่ในถ้ำนะครับอยู่ตามต้นไม้บางตัวก็เกาะอยู่กับสายโทรคมนาคมห้อยกันใหม่เยอะแยะเลยนะครับเยอะมากนะฮะ และจากนั้นเราก็พายเรือต่อไปบ้านนี้ก็มีต้นเฟื่องฟ้าสีชมพูมีต้น จามจุรีขนาดใหญ่บางบ้านก็ประดับด้วยกังหันลมข้างบนนะครับมีต้นจามจุรีอีกแล้วนะครับสองสามต้นเรียงกันไปมีบ้านเรือน บางบ้านก็ปลูกบ้านไว้ลักษณะที่สวยงามนะครับมีศาลพระภูมิอยู่ด้านหน้าต้นไม้ใหญ่ๆอยู่หลายต้นเลยครับเรียงเรียงกันไป ครับต้นไม้เหล่านี้มีค่ามากนะครับเพราะว่าแนวโน้มของโลกในขณะนี้กำลังจะมีลักษณะของการ ลดโลกร้อนนะครับ ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ที่ดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดีมีสะพาน ข้ามคลองนะครับเป็นรถยนต์ข้ามได้ และก็มีศาลาแล้วก็เป็นวัดนะครับ วัดนี้ก็คือวัดโพเย็นนะครับ ผมก็เลยจอดเรือที่วัดโพเย็นในช่วงนี้นะครับ แล้วก็นำเรือขึ้นมาเพราะจากวัดโพเย็นต่อเนื่องไปถึง ปากคลองสิบเจ็ดนั้นก็อีกประมาณสัก ไม่กี่กิโลแล้วครับสอง สอง สองกิโลได้นะครับ ซึ่งตรงจุดนั้นก็ไม่มีท่าขึ้นอีกนะครับผมก็เลยขึ้นที่วัดโพเย็นนี้ก่อนนะครับ แล้วจากนั้นนะครับผมก็นำเรือยกเรือขึ้นมานะครับ เป็นการพายเรือจากบริเวณทางด้านของวัด บางน้ำเปรี้ยวนะครับตามคลองแสนแสบย้อนเข้ามาทางทิศตะวันออกมาถึงจุดนี้นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับก็ถือว่าผมได้พายเรือไปถึงปากคลองสิบเจ็ดเรียบร้อยแล้วก็แล้วกันนะครับ ตามที่ผมได้เรียนแล้วครับว่าการพายเรือในคลองแสนแสบช่วงที่หนึ่งนั้นผมแบ่งเป็นสองตอนคือจากวัดน้ำเปรี้ยวมาถึงปากคลองสิบเจ็ดนะครับเรียบร้อยไปแล้วจากนั้นผมก็มาพายเรือใหม่ครับจากบริเวณเขตหนองจอกนะครับมุ่งหน้าไปทางปากคลองสิบเจ็ดนะครับบริเวณเขตหนองจอกนั้นก็จะมีคลองหลายคลองเข้ามาบรรจบกันมีคลองสิบสามเข้ามาบรรจบกันแล้วก็มาจบบรรจบกันนะครับโดยมีคลองแสนแสบเป็นคลองหลักขวางอยู่ตรง ทิศเหนือกับทางด้านทิศตะวันตกตะวันออกนะครับทางด้านทิศใต้ของ คลองแสนแสบนั้นก็ตรงตรงบริเวณหนองจอกนะครับก็จะมีคลองที่พุ่งไปยังมุ่งไปยังคลองหัวตะเข้อีกนะครับ บริเวณตลาดหนองจอกนั้นค่อนข้างที่จะหนาแน่นและพลุกพล่านมากเลยนะครับ แล้วก็ ไม่มีท่าน้ำที่จะลงถึงแม้ว่าจะมีท่าน้ำที่จะลงถ้าพายมาทางด้านทางทิศตะวันออกได้ก็เล็กน้อยก็จะมีประตูระบายน้ำอีกแล้วนะครับแล้วเขื่อนก็สูงมากนะครับยากจากการยกเรือขึ้นนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ลงไม่ได้เอาเรือลงที่หนองจอกและก็ไม่ได้เอาเรือลงที่บริเวณ ประตูน้ำของหนองจอกนะครับระหว่างประตูน้ำกับเขตหนองจอกก็จะมีที่ตั้งของพระฐานเทพบุตรภูธรหนองจอกแต่ก็ไม่มีท่าลงอีกเหมือนกันครับและขณะเดียวกันก็ถ้าลงมาได้ก็ยังติดประตูน้ำอีกนะครับ ผมยังขับรถเลยประตูน้ำเข้ามาถึงคลองสิบสี่คลองรังสิตสิบสี่นะครับ คลองนี้ก็เป็นคลองที่มาจากคลองรังสิตนะครับ เป็นคลองที่ตรงมาแล้วก็มาบรรจบกับคลองแสนแสบผมก็เอารถจอดบริเวณเชิงสะพานคลองสิบสี่แล้วนำเรือลงนะครับที่บริเวณคลองสิบสี่ แล้วก็พายเรือจากคลองสิบสี่นะครับ เข้าไปในผ่านลอดใต้สะพานก่อนครับลอดใต้สะพาน พอลอดใต้สะพานไปได้ประมาณสักร้อยเมตรนะครับก็ถึงคลองแสนแสบนะครับ ตรงจุดเนี้ยถ้าเราไปทางขวาก็จะไปทางหนองจอกใช่ไหมครับถ้าไปทางซ้ายมันก็จะไปทาง ไปทางวัดไผ่ดำไปทางคลองสิบเจ็ดนะครับผมก็เลยพายเรือทางซ้ายไปทางคลองสิบเจ็ดนะครับ ภาพถ่ายนี้เป็นภาพถ่ายที่ถ่ายไปทางหนองจอกนะครับแต่ผมพายเรือไปทางคลองสิบเจ็ดนะครับ ไปทางทิศตะวันออกช่วงที่พายเรือนั้นก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้านะครับ เมื่อพายเรือไปแล้วนะครับ เราก็หันกลับมาถ่ายปากคลองสิบสี่ครั้งหนึ่งครับก็คลองนี้แหละครับที่ผมเอาเรือลงแล้วก็พายออกมาจากคลองนี้ ก่อนที่จะเริ่มต้นพายไปทางคลองสิบเจ็ดนั้นผมก็เลยถ่ายปากคลองสิบสี่ไว้ก่อนแล้วก็พายเรือไปนะครับมีบ้าน แล้วก็สักแป๊บเดียวนะครับก็จะถึงหลักเขตกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นหลักเขตขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ริมคลองตัวหลักเขตนั้นทำด้วยซีเมนต์นะครับเขียนว่าหลักเขตที่สิบเอ็ดกรุงเทพมหานคร แต่ก็เอียงเล็กน้อยนะครับเพราะว่าคงจะมีน้ำหนักหนักมากเลยนะครับเคลื่อนย้ายลำบากนะครับ <coughs> ก็เป็นจุดนะจุดแบ่งระหว่างเขตกรุงเทพมหานครกับจังหวัดฉะเชิงเทรา เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับจะเห็นหลักเขตอยู่ในน้ำอย่างนี้นะครับ เอาละครับแล้วก็จากหลักเขตมาบริเวณนี้ก็จะมีการปลูก ศาลาริมน้ำอยู่ เป็นระยะระยะมียอนะครับแล้วก็มีบ้านเรือนมีบ้านมีรถมีบ้านหลังนี้ก็มีโอ่งน้ำเป็นโอ่งโอ่งแดงสองใบอยู่บริเวณด้านหน้าบ้าน มีศาลาท่าน้ำอีกสองสามหลังเรียงกันไป บางหลังก็คล้ายๆกับเป็นโรงสีข้าวนะครับ แล้วเราก็ มีต้นไม้ขนาดใหญ่บางบ้านก็ทิ้งร้างไปแล้วนะครับหลายหลังเลยแถวนี้นะครับ แล้วก็มีบ้านสีฟ้าท่าน้ำสีฟ้า มีต้นจามจุรีสีฟ้าห้าต้นเรียงอยู่ทางด้านซ้ายมือมีศาลาร่มรื่นดีนะครับ แล้วทางขวาก็มีต้นไม้อีกนะครับมีต้นไม้ต้นจามจุรีเนี่ยเป็นหลักเลย จำนวนหลายต้นเรียงกันไปนะครับ ต้นไทรก็มีนะครับ บ้านเรือนของประชาชนโดยมากมักจะสร้างเป็นบ้านเรือนแล้วก็จะมีสร้างอู่จอดเรือไว้ด้วยนะครับ เป็นวิถีนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ฟาร์มเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านนะครับผมผ่านมาถึงบริเวณเป็ดเทศนะครับก็มีลูกอยู่ ห้าหก ตัวผมพายผ่านไปตัวแม่เป็ดเทศก็ว่ายออกจากกลุ่มลูกนะครับรี่เข้าหาเรือผมนะครับคือป้องกันไม่ให้ป้องกันอันตรายลูกนะครับเป็ดเทศเป็นสัตว์ที่ดุมากเลยนะครับถ้ามีลูกเนี่ยจะดุมากและแข็งแรงมากบินได้ไกลเลยนะครับ เราก็พายเรือค่อยๆผ่านไปแล้วก็ผ่านไปด้วยดีนะครับแล้วก็ผ่านฝูงเป็ดสีขาวๆโดยมีห่านแซมอยู่ด้วยนะครับ ตัวใหญ่ๆหัวสูงๆนะคือห่านนะครับ แล้วก็พายผ่านฝูงเป็ดฝูงห่านไปก็ถึงสะพานสำหรับรถยนต์ข้ามอยู่ทางหน้าเรานะครับเรากำลังพายมุ่งหน้าไปทางแม่น้ำบางปะกง นี่ก็ต้นทองหลางขนาดใหญ่นะครับเวลาท่าน้ำอีกสองสามหลังเรียงกันไปนะครับ หลังนี้ก็มีธงชาติประดับธงชาติอันนี้เป็นโรงสีเชื่อว่าน่าจะยังคงดำเนินการอยู่เหมือนกันนะครับเพราะอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ยังสะอาดสะอ้านอยู่ เป็นโรงสีขนาดเล็กนะครับเลยไปก็เป็นกอไผ่ต้น ทองหลางแล้วก็มีสะพาน สำหรับขอโทษครับ อันนี้ก็เป็นคลองสิบห้าครับผมถ่ายรูปก็ไปในคลองสิบห้า คลองสิบห้าก็ยังมีแนวคลองแสนแสบเนี่ยครับทางด้านทิศเหนือเนี่ยครับก็จะมีถนนเลียบคลองไปเลยมุ่งหน้าไปยัง ไปยังอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นพอถึงคลองสิบห้าคลองสิบสี่ สิบห้าเนี่ย ก็จะมีประตูน้ำและขณะเดียวกันก็ต้องมีสะพานสำหรับข้ามคลองสิบสี่คลองสิบห้ามุ่งหน้าไปบางน้ำเปรี้ยวนะครับถนนนี้ขนานไปกับคลองแสนแสบนะครับ เราก็ผ่านมาก็มีบ้าน ที่มีลักษณะของบ้านใต้ถุนสูงนะครับสองสามหลังเรียงเรียงกันอยู่บ้านหลังนี้ก็บ้านสีฟ้ามีมุกด้านหน้า เราพายเรือไปก็มีต้นจามจุรีขนาดใหญ่มีบ้านเรือนหลังใหญ่ๆอยู่เรียงเรียงกันนะครับ อดีตนั้นแถวนี้บริเวณนี้ก็ทำนานะครับแค่ประมาณ สามถึงสี่สิบ ปีที่แล้วก็เป็นนาไปหมดแล้วครับใช้วัวใช้ควายในการทำนา ต้นจามจุรีขนาดใหญ่เรียงเรียงกันไปนะครับ มีต้นมะขามเทศขึ้นอยู่ด้วยนะครับนี่ก็ต้นจามจุรีอีกแล้วต้นใหญ่มีบ้านอยู่บริเวณใต้ต้นจามจุรี ตามต้นจามจุรีอีกต้นหนึ่งนะครับเยอะนะครับต้นจามจุรีแล้วก็บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านใต้ถุนสูงข้างล่างมีโอ่งน้ำบ้านสีแดงแล้วก็เราก็พบเรือเรือรบพระเจ้าตากนะครับนี่ก็เป็นเรือมาดค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับมีความแข็งแรงมากนะครับเป็นเรือที่ขุดจากต้นไม้ต้นเดียวกันโดยมากจะเป็นต้นตะเคียนนะครับ แล้วการดูแลรักษาก็ไม่ยากนะครับความหนาของเรือนี่ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วเศษนะครับมีการวางกงเรืออย่างมั่นคงแข็งแรง มีที่ใช้ก็ต้องใช้อย่างละเอียดนะครับรายละเอียดของเรือมาดนั้นก็ท่านก็ดูคลิปได้นะครับจากพิพิธภัณฑ์มีชีวิตค่ายวิทยาศาสตร์พื้นบ้านตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครเป็นแหล่งรวบรวมของเก่าและอธิบายของเก่าแต่ละชิ้นไว้อย่างละเอียดเลยนะครับขอเชิญชมได้เลยนะครับ อ้าวแล้วครับเราก็ผ่านไปนะฮะ สวยมากครับเรือมาดลำนี้ผมยังต้องดูแล้วดูอีกเลยนะครับ <laughs> แล้วก็มีปลาท่าน้ำมาอยู่ใต้ต้นมะขามเทศทรุดโทรมเล็กน้อยมียอนะครับมีการวางตะข่ายดักมีการเลี้ยงกบนะครับกบเลี้ยงกันมากเลยนะครับโดดกันว่องยังยังยังเลยนะครับ อ่านะครับเยอะมากตรงนี้เยอะมากเลยนะครับกบก็เลี้ยงง่ายๆครับให้อาหาร ก็ให้อาหารแบบอาหารเม็ดนะครับ แล้วก็มุ้งนี่ก็ตะข่ายนี่ก็ป้องกันป้องกันตัวมังกรทองมันจะเข้าไปเขาก็เย็บเข้าไม่ได้นะครับนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้วัสดุตะโขงตะข่ายหรือว่าอวนเนี่ยเดี๋ยวนี้ทำจากวัสดุที่ดีมากเลยครับเหนียวแข็งแรงบ้านเรือนประชาชนก็ปลูกสร้างอยู่นะครับ มีศาลาท่าน้ำมียอนะครับมีต้นไผ่เรียงเรียงกันไปมีต้นไทร ทางซ้ายและทางขวา เราพายไปก็เป็นบรรยากาศของต่างจังหวัด มีศาลาท่าน้ำหลายๆหลังเรียงกันอยู่นะครับแล้วเราก็เห็นหลังคาแหลมๆนะครับก็คือ โบสถ์หรือพระราการเปรียญของวัดไผ่ดำ นะเราก็ถึงโรงเรียนวัดไผ่ดำก่อนครับนะฮะมีสะพานข้าม นะครับ และก็สะพานนี้ก็เป็นสะพานที่เก่าแก่มากเป็นสะพานไม้มีการใช้เสาเข้ามาเสริม นะเพื่อความแข็งแรง รถยนต์น่าจะข้ามไม่ได้นะครับมอเตอร์ไซค์สามล้อได้นะครับ แล้วก็มีโรงเรียนโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พื้นที่กว้างมากนะครับทางด้านหน้าติดถนนนะครับ และเราก็มาถึงวัดไผ่ดำ ตอนนี้คือศาลา ศาลาท่าน้ำนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของแพเลี้ยงปลาสวายด้านหน้า นะครับผมก็เลยเอาเรือจอดที่วัดไผ่ดำนี่แหละครับนะครับ เพราะว่า สักพักหนึ่งนะครับจากนั้นผมก็คงจะต้องพายเรือจากวัดไผ่ดำนะครับต่อเนื่องไปถึงปากคลองสิบเจ็ดให้ได้นะครับ จากวัดไผ่ดำเจริญสุขนะครับแล้วก็พายเรือมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ นี่ก็พายเรือไปมุ่งหน้าไปก็มีบ้านเรือนสีฟ้าอยู่ทางด้านขวามือ มีต้นไม้นะครับ นะกำลังผลัดใบนะครับใบอ่อนๆเต็มต้นเลยนะครับเราพายไปน้ำก็ค่อนข้างจะไหลดีนะครับ สองฝั่งฟากก็มีบ้านเรือนขนาดย่อมๆทาสีฟ้านะครับมีต้นไผ่มีต้นกล้วย มีบ้านหลายๆหลังเรียงๆกันอยู่บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านขนาด ใหญ่นะครับมีสีแดงเป็นสีแดงมีมุกด้านหน้า บ้านเรือนประชาชนปลูกเรียงกันอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็มาถึงสะพานนะฮะสะพานนี้ก็เป็นสะพานของถนนที่เชื่อมต่อระหว่างถนนทางด้านซ้ายและด้านขวาของคลองแสนแสบนะครับ สะพานนี้ก็ข้ามมาพอข้ามมาสะพานนี้ข้ามไปทางซ้ายใช่ไหมครับถ้าข้ามไปทางซ้ายเสร็จถ้าเลี้ยวซ้ายมันก็ไปวัดไผ่ดำถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายไปวัดไผ่ดำแล้วก็เลยไปถึง ไปถึงหนองจอกได้นะครับอ่าแล้วครับเราก็พายพาเรือผ่านอ่าสะพานนี้ไปนะครับที่สะพานก็มีต้นโพบอนไซนะครับ แล้วก็มีบ้านหลังใหญ่สีแดงนะครับ แล้วก็มีโรงสีข้าวอยู่ทางด้านซ้ายมือมีเรือกระแชงขนาดใหญ่รักษาไว้อย่างดีเลยนะครับจอดอยู่นะครับ สิ่งต่างเหล่านี้ถือว่าเป็นสมบัติของชาติเลยนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีการสร้างใหม่ขึ้นมาแล้วถ้าสร้างใหม่ก็จะเป็นประเภทเรือเหล็กนะครับ และผมก็พายเรือมาถึงบริเวณปากคลองสิบเจ็ดนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับก็คือ ทางด้านขวาเนี่ยก็คือคลองพระองค์เจ้าซึ่งผมได้พายเรือไปแล้วและจะทำเป็นคลิปไว้สองตอน ของพระองค์เจ้านั้นก็จะทะลุไปถึงคลองสำโรงที่บริเวณอำเภอบ้านบ่อเลยนะครับ แต่ถ้าเราไปทางด้าน ตรงไปนี่นะครับตรงไปนี่ก็คือเป็น เป็นเป็นคลองแสนแสบนะครับและตรงด้านขวาด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นคลองสิบเจ็ดซึ่งคลองสิบเจ็ดนั่นก็ผมก็ถือว่าได้พายจากทางด้านอำเภอบางน้ำเปรี้ยวลงมาบรรจบ มามาถึงวัดโพเย็นนะฮะแล้วก็จบไว้เท่านั้นแล้ววันนี้ผมก็มาพายเรือมาถึงปากคลองสิบเจ็ด คลองแสนแสบนั้นผมอาจจะไม่ได้พายต่อเนื่องไปทิศทางเดียวกันนะครับแต่พายย้อนกันไปย้อนกันมานะครับวันแรกผมพายจากบางปะกงมาคลองสิบเจ็ดวันที่สองผมพายจากหนองจอกนะครับไปทางคลองสิบเจ็ดนะครับซึ่งมีระยะทางรวมแล้วที่ผมพายเรือในช่วงนี้ก็ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับการพายเรือก็สะดวกสบายนะครับเพราะเราพายตามน้ำนะครับ ในช่วงนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่รับชมรับฟังการพายเรือของผมตามโครงการพายเรือทั่วไทยนะครับซึ่งตั้งใจไว้ว่าจะพายให้ได้สัก สองพัน กิโลเมตร ซึ่งช่วงนี้ก็พายมาแล้วประมาณพันกว่ากิโลเมตรนะครับเป็นตอนที่เกือบร้อยแล้วละมั้งนะครับช่วงนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ